ไม่ต้องเจ็บมือขันน็อตเอง ใช้เจาะไม้เจาะเหล็กได้ ไร้สายเบาถือง่าย เวลาที่เราต้องขันน็อตเยอะๆ หรือบางครั้งน็อตมันแน่นเกินจนขันไม่ออก ถ้ามีสว่านตัวเล็กๆ ราคาเบาๆติดไว้สักตัว มันช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลย ตัวนี้เป็นสว่านไร้สายจากแบรนด์ Fogo ที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนำเข้าจากเยอรมัน ถ้าดูวัสดุที่ใช้ทำตัวสว่าน ผมว่ามันก็ดูดี ดูมีคุณภาพเหมือนกันครับ ตัวพลาสติกที่ใช้ทำตัวเครื่อง ดูหนาแข็งแรง ดูทนทานไม่แตกง่าย และอีกอย่างยังเป็นผิวแบบด้านด้วย มันช่วยกันลื่นได้ดี ในเวลาที่เราถือใช้งาน ทีนี้เรามาลองใช้งานจริงกันครับ เริ่มจากการลองเจาะแผ่นไม้ก่อน ใส่ดอกสว่านเข้าไป แล้วก็หมุนล็อกให้แน่น โดยดอกสว่านที่ผมใช้ มันเป็นดอกสำหรับเจาะเหล็ก อันที่จริง ดอกเจาะไม้จะมีปลายแหลมๆแบบนี้ แต่มันก็ใช้ดอกเจาะเหล็กเจาะได้เหมือนกัน แล้วให้เราหมุนปรับเป็นโหมดการเจาะ เวลาเจาะเราก็ค่อยๆเจาะให้มันกินเนื้อไม้ไปทีละนิด เจาะไปเรื่อยๆจนมันทะลุ สว่านตัวนี้สามารถใช้เจาะงานไม้ได้สบายเลยครับ เจาะไม้ไปแล้ว แล้วเรามาลองเจาะเหล็กดูบ้าง โดยผมจะใช้ดอกเจาะเหล็กอันเดิมในการเจาะ ส่วนเวลาเจาะเราอาจจะต้องใช้แรงกดสว่านสักหน่อย ให้ดอกมันค่อยๆกินเนื้อเหล็กเข้าไปทีละนิด และเวลาที่เหล็กใกล้จะทะลุ ดอกสว่านมันจะติดเหล็กบ้าง ไม่ต้องกลัวครับ ให้เราค่อยๆเจาะลงไป สุดท้ายสว่านตัวนี้ก็ใช้เจาะเหล็กได้เหมือนกัน แล้วถ้าเราต้องการเจาะกระเบื้องหนาๆล่ะ มันจะเจาะได้ไหม แต่ต้องเปลี่ยนมาเป็นดอกสว่านอเนกประสงค์แบบนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยๆเจาะลงไป ค่อยๆให้มันกินเนื้อไปทีละนิดเหมือนเดิม แล้วผลปรากฏว่ามันสามารถใช้เจาะกระเบื้องได้เหมือนกันครับ แถมรูยังออกมาสวย กระเบื้องก็ไม่แตกด้วย แล้วถ้าเอามาเจาะก้อนอิฐหนาๆล่ะ ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกัน สามารถเอามาเจาะได้สบายเลย หรือถ้าใครอยากเอาไปยิงสกรูมันก็สามารถยิงได้ ไม่มีปัญหาครับ ถือว่ามันเป็นสว่านไร้สายน้ำหนักเบา ถือมือเดียวใช้งานได้สบาย ผู้หญิงก็ใช้งานได้ครับ แล้วอีกอย่างเขายังแถมดอกสว่าน หัวที่เอาไว้ขันสกรูแถมมาให้ครบเลยครับ ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาไปซื้อมาเพิ่มด้วย ใช้สว่านไร้สาย ตัวแบตเตอรี่ก็สำคัญ ที่ตัวแบตเตอรี่นั้นสำคัญเป็นเพราะว่ามันคือแหล่งจ่ายไฟให้กับตัวสว่านนั่นแหละครับ แล้วถ้าแบตไม่ดีใช้งานสว่านไปแป๊บเดียวแบตมันก็หมดแล้ว แล้วแบตเตอรี่ที่มาคู่กับสว่านไร้สาย Fogo ตัวนี้ล่ะ มันจะดีไหม ด้านในมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเรามาลองแกะดูด้านในของแบตเตอรี่ตัวนี้ดีกว่า ถ้าสังเกตดีๆ ที่ด้านล่างมันจะมีรอยกลมๆอยู่ตรงกลาง มันน่าจะเป็นรูน็อต แต่ต้องลอกเอาตัวสติกเกอร์ออกก่อน ผลปรากฏว่ามันไม่ใช่รูน็อต แต่เราต้องแกะเดือยล็อกที่อยู่ด้านบนออกต่างหาก มันถึงจะแกะแบตออกมาได้ สุดท้ายเราก็จะเห็นตัวแบตเตอรี่สีฟ้าที่อยู่ด้านใน ซึ่งมันจะเป็นก้อนแบตเตอรี่ 3 ก้อนเชื่อมต่อกัน ส่วนอันนี้คือแผงวงจรควบคุมไฟ ดูแข็งแรงดูมีคุณภาพเลยครับ แล้วตัวแบตเตอรี่มันจะมีแรงดันไฟเท่าไหร่ ถ้าเราใช้มัลติมิเตอร์วัด มันจะมีแรงดันไฟประมาณ 12 โวลต์ครับ โดยปกติถ้ามันมีแบต 3 ก้อนเชื่อมต่อกันแบบนี้ แรงดันไฟมันจะอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ตามมาตรฐานครับ แต่น่าเสียดาย ผมไม่มีเครื่องวัดความจุของแบต ถ้าเราวัดความจุของแบตได้ เราจะรู้เลยครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันสามารถเก็บไฟได้เท่าไหร่ โดยสรุปแล้ว ถ้าดูที่ตัววัสดุที่ใช้ทำแบตและดูที่การบัดกรีแผงวงจร มันดูมีคุณภาพดูได้มาตรฐานเลยครับทำไมสว่านไร้สาย Fogo มันถึงมีแรงเจาะได้ ด้วยความที่มันเป็นสว่านไร้สายตัวเล็ก ดูแล้วไม่น่าจะมีแรงสักเท่าไหร่ มันก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมา อยากรู้ว่าด้านในมันจะมีอะไร ผมจึงได้ลองแกะดูด้านในของมัน จะได้รู้กันไปเลยว่าด้านในมันจะมีอะไรบ้าง แล้วหลังจากที่เราขันน็อตออกหมดแล้ว ต้องเอาสลัก 2 ตัวที่อยู่ในรูใส่แบตออกด้วย และด้านในของสว่านมันก็มีหน้าตาแบบนี้แหละครับ โดยด้านในมันก็จะมีตัวสวิตช์ที่คอยควบคุมความเร็วของสว่าน ยิ่งกดแรงสว่านมันก็ยิ่งหมุนเร็วมากขึ้น ส่วนอันนี้คือตัวมอเตอร์ที่ใช้แรงดันไฟ 12 โวลต์ ซึ่งสว่านจะแรงไม่แรง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวมอเตอร์ตัวนี้ด้วยครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับตัวมอเตอร์ มันก็คือชุดเกียร์ตัวนี้ โดยด้านในมันก็จะมีเฟืองเกียร์และชุดเกียร์หลายชั้น แล้วที่มันมีหลายชั้น เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มแรงให้กับสว่าน และมันทำให้เราสามารถปรับโหมดความแรงของสว่านได้ด้วย ซึ่งถือได้ว่าชุดเฟืองเกียร์เหล่านี้มันคือหัวใจสำคัญของสว่านได้เลย ถ้าให้สรุปสิ่งที่ทำให้สว่านตัวนี้หมุนได้แรง มันก็คือตัวมอเตอร์ และชุดเฟืองเกียร์ และนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้สว่านตัวเล็กๆไร้สายตัวนี้ สามารถเอาไปเจาะของใช้งานได้จริง ส่วนสว่านไร้สาย Fogo ตัวนี้ กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์